มีชายคนนึงเนี่ยเหมือนมีการขับรถไปแล้วระหว่างที่ขับรถคือเปิดกระจก
อา
แล้วก็เอาถือปืนออกมาโชว์แบบนี้
อ้าว ทำไมขู่ใครอะ
ขู่คนไปทั่วเลยคุณผู้ชมฮะแม้กระทั่งตำรวจมายังขู่ตำรวจเหมือนมีการยิงด้วยสุดท้ายถูกตำรวจจับกุมจับวิธีไหนลองดูกันหน่อยฮะ
ครับ โอ้โฮ
รถไม่ติดแล้ว บอกพี่จะไปชะลอรถข้างหน้าไว้
พี่ทินไม่ชะลอรถข้างหน้าเลยพี่ทิน
เบรกรถคันหน้าไว้ผมจะปาดเลย
ขอให้ชัวร์ก่อนนะว่าเป็นปืนปลอมจริงหรือเปล่าระวังด้วยระวังด้วย ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ใช้ความระมัดระวังด้วย
นี่คุณผู้ชมคลิปนี้นี่คือรถตำรวจนะฮะและที่เราเห็นคันด้านหน้าเนี่ยที่เขาโชว์มือออกมานั่นคือพร้อมกับปืน
ครับ
ขู่ตำรวจอีกต่างหากเนี่ย
โอ้โฮ ดุนะเนี่ย
โอ้โหมีการขับไล่ล่ากันไปนะฮะอยู่แถวแถวตำบลบางรักพัฒนาที่บางบัวทองนี่แหละคุณผู้ชมครับก็มีการขับกันไปขับกันมาจนสุดท้ายตำรวจเนี่ยต้องตัดสินใจใช้ปืนยิงยางไปก่อนเลยนะฮะพอยิงยางไปเสร็จปุ๊บไม่ยอมหยุดคุณผู้ชมสุดท้ายมีการขับไล่กันไปไล่กันมาจนต้องเอารถกระบะดักหน้าเลยก่อนจะมีการบุกเข้าไปรวบตัวไว้ได้ชายคนก่อเหตุนี้ชื่อว่านายสมเกียรติคุณผู้ชมครับก็มีอาวุธปืนแต่เป็นปืนบีบีกัน
ครับ
ทีนี้เนี่ยก่อนหน้าที่ถูกตำรวจจับกุมนายสมเกียรติคนนี้ประวัติแสบมากคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเคยเอาปืนกระบอกนี้นี่แหละไปที่ร้านสะดวกซื้อตอนตีสามนะจนเจ้าของร้านเขาต้องมีการไปแจ้งความเนี่ยไปเป็นหลักฐานก่อนจนกระทั่งเช้าต่อมาย้อนกลับมาที่เดิม
ไม่แต่พี่ถือปืนมาผมก็กลัว
ครับ
ที่ร้านเดิมเลยแล้วก็เอาอาวุธปืนเนี่ยแหละออกมาอีกเหมือนกัน
นะครับเขาน้องน้องเขาปิดอยู่ครับ โอ้แต่พี่ถือปืนเข้ามาน้องเขาก็กลัวกันไอพี่
ลักษณะของการข่มขู่แต่ว่าเจ้าของร้านเขาเห็นทันเขามีการล็อกร้านเอาไว้ก่อนเลยนะฮะ
อืม
ก็เมื่อกี้พี่ก็ถือปืนมาชักมาหาผมอยู่เนี่ย
แล้วก็จะเห็นภาพว่าเขาเนี่ยไปนั่งอยู่ในตัวรถพร้อมกับเอาปืนเล็งไปที่เจ้าของร้านด้วยลองดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยฮะ
ผมไปซื้อของผมจ่ายเงินสดนะผมไม่ได้ผมไม่ได้ปล้นคุณนะ ผมซื้อสด
ไม่แต่พี่ถือปืนมาผมก็กลัว
คุณอยากไม่ขายได้ผมไม่ขายไม่ได้
คนอื่นเขาก็ไม่ได้ขายครับเขาน้องน้องเขาปิดอยู่ครับโอ้แต่พี่ถือปืนเข้ามาน้องเขาก็กลัวกันไอพี่
ถือปืนผมเป็นคนธรรมดาผมไม่ได้ถือปืน
ก็เมื่อกี้พี่ก็ถือปืนมาชักมาหาผมอยู่เนี่ย
อ้าวใครจะไปรู้ปืนจริงปืนปลอมถูกไหมครับถ้าเป็นปืนจริงขึ้นมาเนี่ยมันเปี้ยงป้างมันโป้งป้างขึ้นมาทำไงอ่ะ
เออ นั่นน่ะสิฮะ และจะบอกว่าตัวเองไม่ถือปืนได้ยังไงเนี่ยในเมื่อภาพมันก็ชัดเจนอยู่
ต่อให้เป็นปืนปลอม
ไม่แต่พี่ถือปืนมาผม
ก็ไม่
แต่
ก็กลัว
ทำ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยกฎหมายก็เอาโทษได้ก็คือทำให้ผู้อื่นหวาดกลัว เข้าใจผิดคิดว่าเป็นปืนจริงหรือว่าเป็นอาวุธ
เขาน้องน้องเขาปิดอยู่ครับ โอ้แต่พี่ถือปืน
อืม
ทีนี้เนี่ยนักข่าวก็ลงไป
เข้ามาน้องเขาก็กลัวกันไอพี่
ไปถึงห้องเช่าเลยนะ ที่นายสมเกียรติอยู่ สมเกียรติเนี่ยมาอยู่ที่นี่เนี่ยสองปีแล้ว จนกลางเดือนที่ผ่านมาสมเกียรติเริ่มทำตัวไม่สมควรแล้ว
ครับ
เพราะอะไรพฤติกรรมเนี่ยเปลี่ยนไปเลย
ถูกต้องชอบเอาปืนเอามีดไปขู่คนอื่นเขาบ้างแต่งกายคล้ายตำรวจบ้างเอาไฟฉายไปส่องให้หมามันเห่าเล่น
อ่ะหาเรื่องหมาบ้าง
เออรบกงรบกวนชาวบงชาวบ้านกันไปหมดเลยคุณผู้ชมเห็นบอกว่าเอามีดไปฟันต้นไม้อีกเหมือนกันนะฮะจนพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยคนในพื้นที่บอกโอ้โหผมเอือมไปหมดแล้วแต่ยังโชคดีที่ว่าไม่ได้ถึงขั้นไปทำร้ายร่างกายคนอื่นเขาครับ
อืม
ไม่หลับไม่นอน
เขาทำอะไร
แล้วก็ไปฉายไฟฉายให้หมามันเห่า
อ๋อตอนตอนที่เขาอยู่นะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ว่านอนไม่หลับหมามันเห่าไปก็ไปฉายไฟฉายหมามันก็เห่าดิหมามันไปกวนหมามัน แล้วขับรถก็ขับรถออกไปก็ขับรถเหยียบแบบบีบแกไล่เขาทั่วเลยอ่ะ
อืม
ใครฝางไม่ได้อ่ะแบบอยู่ไหนไม่นานอ่ะแป๊บแป๊บบอกก่อกวนแป๊บแป๊บก็ไปเลย
ไป
ก็อยู่นานไม่ได้อยู่นานก็โดนจับ
พฤติกรรมเขาก็แบบด่าทั่วไปหมดเลยครับอาละวาดทั่วทุกคนครับ
อืม
ใครฝางหน้ามาไม่ได้ครับอาละวาดหมด
ถืออะไรมามั่ง
ถือมีด
อืม
อ่าแต่วันถือปืนผมผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
อืมแต่ผู้ใหญ่ที่เจอที่ผู้ใหญ่เจอคือเขาถือมีด
ถือมีดถือมีดครับไปฟันท้าเอ่อท้า
โวยวาย
ใครแน่จริงมึงออกมาเขาบอก
แต่ตอนที่ตำรวจจับกุมได้นะฮะชาวบ้านบอกเลยโอ้โหขอบคุณคุณตำรวจมากเลยนะที่จับกุมนายสมเกียรติคนนี้ไปได้เนี่ย
ครับ อืม
ไม่ต้องกลัวปืนไม่ต้องกลัว
แล้วก็บอกเลยบอกว่าอย่าให้นายสมเกียรติมาก่อเหตุอะไรแบบนี้อีกเลยนะฮะเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาไปก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานรวมไปถึงเรื่องของการเอาปืนไปข่มขู่ทำให้คนอื่นเนี่ยเกิดความกลัวด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ